เรามาดูแบบฝึกหัด ปฏิบัติที่สามนะคะ ภูมิภาคหนึ่งในประเทศ C รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก รายในปีที่ผ่านมา จำนวนประชากรในภูมิภาคเนี่ยมีจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยห้า คน จงคำนวณ mortality rate เนื่องจากการสูบบุหรี่ในภูมิภาคนี้นะคะ ลองหยุดวิดีโอแล้วใช้เวลาสักครู่ในการคำนวณหาคำตอบนะคะ คำตอบของ mortality rate ก็คือเนื่องจากการสูบบุหรี่มีค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รายต่อ หนึ่งแสน ประชากร ก็คือคิดจากจำนวนผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ราย หารด้วยจำนวนประชากร เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยห้า คน แล้วก็คูณด้วย หนึ่งแสน นะคะ ซึ่งเป็นการคำนวณง่ายๆเนาะจากสูตร ซึ่ง mortality rate ที่ได้สามารถนำไปเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นได้ เพราะว่าเรามีการปรับหน่วยให้เป็นต่อแสนประชากรไป